เป็นประธานสงฆ์ในการประกอบพิธี
ในพิธีเปิดอาคาร ศูนย์อำนวยการ รักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสองในวันนี้ ตามที่ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ได้รับงบประมาณ ก่อสร้างอาคารศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสอง โดยโอนงบประมาณให้กองทัพเรือเบิกจ่ายแทน และมอบให้กรมช่างโยธาทหารเรือ ว่าจ้างบริษัทซุ่นเฮงก่อสร้างจำกัด เริ่มดำเนินการก่อสร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้ดำเนินการแล้วเสร็จส่งมอบอาคารให้ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลเรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาคารแห่งนี้มีสี่ชั้น ประกอบด้วย ห้องปฏิบัติงาน ห้องประชุม ห้องแถลงข่าว และห้องศูนย์ยุทธการ ซึ่งสามารถใช้งานในการอำนวยการและเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร เฝ้าติดตามสถานการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางทะเลได้อย่างมีประสิทธิภาพ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญผู้บัญชาการทหารเรือ และรองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล กรุณากดปุ่มเปิดแพรคลุมป้ายอาคาร เพื่อเป็นเกียรติและเป็นสิริมงคล แก่ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสองต่อไปครับ
ครับ ขออนุญาตเรียนเชิญ
วิชโยโหติยยาสุชัญญมังคะเลอปาราชิตปัน สีเสปะทวิโภคะเรอภิ ทังสุมายกัมมังวาจากัมมังปะทาทินัง
ครับท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระโสพลวราภรณ์ ครับก็กำลังทำพิธีเจิม ษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสองครับ ท่านดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดสงขลาครับ รองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการผู้อำนวยการสำนักฝ่ายอำนวยการ ครับตอนนี้ก็บันทึกภาพ